สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านคุณยายมีอาหาร พิเศษนะคะ แต่เป็นพิเศษสำหรับวันนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอาหารที่เหลือจากเมื่อวานค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณยายจะทำข้าวผัดน้ำพริกกะปินะคะทุกคน ส่วนผสมต่างๆก็จะประมาณนี้ตามนี้เลยนะคะ ที่เพิ่มมาใหม่ในวันนี้ก็คือชะอมชุบไข่ทอดค่ะ ก็เป็นชะอมจากหน้าบ้านนั่นแหละค่ะ เด็ดมาพอกินนะคะ แล้วก็วันนี้ใส่ไข่แค่ฟองเดียว เพราะว่ากะจะทำแค่จานเดียวเท่านั้นค่ะ สวยงามดีแล้ว เดี๋ยวเราไปพักเขาไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยตัดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เด็ดชะอมและก็เด็ดยอดผักไชยามาด้วยค่ะ เอามาล้างทำความสะอาดเลือกมาแต่ยอดๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาฉาบน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ ส่วนผสมที่สำคัญในวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิที่เหลือจากเมื่อวานค่ะ รสชาติกำลังดีเลย คุณยายก็ยังเหลือมะเขือพวงแล้วก็พริกอยู่ด้วยนะคะ เวลาเอามาผัดเนี่ยก็จะได้สวยงามค่ะ วันนี้จะผัดในน้ำมัน พอลงถูกน้ำมันแล้วเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ข้าวเย็นที่เราเตรียมเอาไว้ก็เอามาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยคุณยายไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิก็มีรสชาติที่ดีอยู่แล้ว อ่อนไปยังไงก็สามารถเติมได้ค่ะ เติมได้เรื่อยๆนะคะ พอชิมรสถูกใจดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยเบาไฟแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ ของคุณยายก็ผัดเบาๆเพื่อที่จะให้เนื้อปลาทูเนี่ยเขายังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรุงเพิ่มก็ไม่ผิดกติกานะคะ เอารสชาติที่เราชอบ เอารสชาติที่เราถูกใจแค่นั้นล่ะค่ะ ผัดข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจัดจานกันนะคะ พร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ เมนูนี้อย่างที่คุณยายบอกตั้งแต่แรกนะคะ เป็นเมนูที่เกิดจากของที่เราเหลือ แล้วก็นำมาแต่งตัวใหม่ ก็จะได้เมนูใหม่ที่น่าสนใจ และโดยส่วนตัวของคุณยายก็ไม่ชอบที่จะทิ้งข้าว หรือว่าทิ้งของต่างๆที่ยังสามารถนำมาต่อยอดได้อยู่ค่ะ ยุคนี้เนี่ยประหยัดนะคะ ต้องประหยัดอะไรที่เราสามารถประหยัดได้ พลิกแพลงได้เราก็ต้องทำค่ะ เป็นการช่วยเหลือกันในครอบครัวนะคะ วันนี้เครื่องเคียงนอกจากปลาทู ชะอมชุบไข่ ผักชายาฉาบน้ำมันแล้วก็ยังมีผักสดเพิ่มเติมด้วยนะคะ ทั้งแตงกวา มะเขือแล้วก็ถั่วพลูค่ะ จานนี้ใหญ่นะคะ สามารถกินได้ สองถึงสาม คนเลยค่ะทุกคน ก็หวังว่าเมนูเมนูนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ หรือว่าทุกคนที่ผ่านมาเห็นนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับการรับชมคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ เมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ